สวัสดีครับ พบกับผมริวพัสกรในช่อง Sci-Fi สตอรี่ กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะชวนทุกคนนะครับ มาคุยเล่นกันนะครับ ถึงประเด็นของ Celestial เทียมัตนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้นอนกลายเป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวของโลกไปแล้วนะครับ แต่กลับมาที่ประเด็นของเรากันครับว่าเราจะไปพูดถึงเขาอีกทำไม เพราะผมอยากจะมาพูดถึงช่วงตอนไคลแม็กซ์ของ Eternal นั่นเองครับ ในตอนที่เซอร์ซีกับสหาย Eternal ของเธอพยายามจะหยุดยั้งการอุบัติของ Celestial เทียมัตด้วยวิธีต่างๆ แต่ก็ไม่มีทางไหนเลยที่จะหยุดการอุบัติได้ แม้กระทั่งพลังของเซอร์ซีเองก็ไม่พอที่จะหยุดการอุบัติของเทียมัต แต่ในวินาทีสุดท้ายนั้นเหล่า Eternal ก็สามารถเข้าร่วม Uni-mind กันได้ทุกคน รวมถึงอิคาริสกับสไปร์ที่ไม่เห็นด้วย แต่ก็ได้เข้าร่วมการ Uni-mind ในครั้งนี้ ซึ่งการที่ Uni-mind ครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้เนี่ย มันก็ไม่ใช่จากใครที่ไหนครับ แต่เกิดจากท่านเทียมัตเข้ามา join the chat กับ Eternal นั่นเองครับ ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าร่วมกันได้ แถมยังโอนถ่ายพลังให้เซอร์ซีอีกต่างหาก ทำให้เซอร์ซีนั้นมีพลังมากพอที่จะหยุดการอุบัติครั้งนี้ได้ แถมมีพลังที่จะเปลี่ยนสไปร์ให้กลายเป็นมนุษย์อีกต่างหาก ซึ่งทฤษฎีเทียมัต join the chat นะครับ ก็มีความน่าสนใจมากครับ ว่าทำไมเทียมัตถึงช่วย Eternal ในการหยุดการอุบัติของตัวเองในครั้งนี้ ผมจะไม่ใช้คำว่าฆ่านะครับ เพราะมันก็ยังไม่ชัวร์ว่าเทียมัตเนี่ยตายจริงๆ หรือเพียงแค่โดนเคลือบ white chocolate เฉยๆนะครับ เพราะสิ่งมีชีวิตระดับ Celestial เนี่ยอะไรก็เป็นไปได้ครับ แต่ประเด็นก็คือการที่เทียมัตเนี่ยยอมช่วย Eternal เนี่ยผมก็มองว่ามันอาจจะมีองค์ประกอบบางอย่างที่คล้ายคลึงกับเรื่องราวใน comics หรือไม่ เช่นการที่เทียมัตใน comics นั้นไม่เห็นด้วยกับอาริเชมที่เรียกว่าตัดสินแต่ละเผ่าพันธุ์เนี่ยไม่เท่าเทียมกัน อารมณ์ประมาณว่า Eternal ลูกรักฉัน มนุษย์ลูกรักฉัน Deviant ตายไปซะช่างแม่ง เทียมัตก็มองว่าการกระทำของอาริเชมนั้นมีการพิพากษาหรือตัดสินโดยไม่เป็นกลางหรือไม่ เทียมัตจึงเป็นปฏิปักษ์กับอาริเชม ก่อนที่จะโดนอาริเชมนะครับเรียกพวกมากระทืบเทียมัตแล้วก็จับเทียมัตเนี่ยไปผนึกฝังไว้บนโลก ซึ่งผมก็คิดว่าเนี่ยกรณีเนี้ยในภาพยนตร์เนี่ยเทียมัตอาจจะไม่เห็นด้วยกับวิธีการของอาริเชม ที่การจะกำเนิดของ Celestial แต่ละทีเนี่ยต้องเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนั้นจนหมดสิ้น เทียมัตเลยอาจจะคิดว่าแล้วคุณจะเกิดขึ้นมาโดยทำลายดาว แล้วก็มาสร้างกาแล็กซี่ใหม่ทดแทนเพื่ออะไร สู้ไม่สร้างไปซะตั้งแต่แรกเลยก็สิ้นเรื่อง ก็เลยอาจจะยอมให้ตัวเองเนี่ยโดนผนึกเอาไว้ก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งใน comics นั้นตอนแรกเนี่ยเทียมัตก็มีฉายาว่าเทียมัต The Communicator หรือผู้สื่อสารนั่นเองครับ ซึ่งในภาพยนตร์เนี่ยก็เป็นไปได้ครับว่าการที่เซอร์ซีเนี่ยได้จับฝ่ามือของเทียมัตเนี่ยทำให้สองคนนี้เนี่ยได้ทำการสื่อสารกันโดยตรงนะครับทำให้เทียมัตที่เป็นผู้สื่อสารเนี่ยสามารถรับรู้เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้ และเทียมัตก็ทำการสร้าง Uni-mind เพื่อรวม Eternal ทุกคนให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อหยุดยั้งการอุบัติของตัวเอง ซึ่งใน comics นั้นเทียมัตก็โดนผนึกไว้เช่นเดียวกับในภาพยนตร์ เพียงแต่เหตุผลนั้นอาจจะแตกต่างกัน ซึ่งใน comics นั้นเทียมัตก็มีโอกาสจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งในฐานะ Celestial ที่แข็งแกร่งที่สุด กับฉายาใหม่ของเขาที่จากเคยเป็น The Communicator ก็กลายเป็น The Dreaming Celestial ซึ่งการที่เขาได้ฉายานี้มาก็เนื่องจากเขาได้หลับฝันไปเป็นเวลานานนั่นเองครับ ซึ่งเราก็คงต้องมารอดูกันนะครับว่าในเวอร์ชั่นภาพยนตร์เนี่ยเทียมัตจะมีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในฐานะเทียมัต The Dreaming Celestial หรือไม่ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง Sci-Fi สตอรี่ ครับ แต่ก่อนจะจากกันไป เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของ Celestial เทียมัตก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยครับ ผมพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็นของทุกคนครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย